สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงพานทองใจดีนะครับวันนี้แม่กุ้งช่องแฮปปี้มัมครับมาขอใช้สถานที่บ้านลุงพานทองและขอให้เป็นช่างภาพด้วยนะครับวันนี้เราทำอะไรกันตามมาดูได้เลยครับ
มาทำกะเพราหอยนางรมกันค่ะแม่กุ้งไปเห็นในเฟซมีคนเขาโพสต์กะเพราหอยนางรมก็เลย ไม่เคยคิดว่าหอยนางรมมันจะเอามาทำผัดกะเพราได้ ลองดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไง รอชมค่ะ พริกนะคะเพื่อนๆอันนี้แม่กุ้งใช้ พริกสาม สามชนิดนะคะก็มีพริกจินดามีพริกกะเหรี่ยงแล้วก็มีพริกสวนค่ะเพื่อความแซ่บแล้วก็กระเทียมนะคะเบสิกของการทำกะเพราต้องมีพริกกระเทียมค่ะแต่พริกของแม่กุ้งรอบนี้มีพริกจินดาพริกกะเหรี่ยงและพริกพริกขี้หนูสวนค่ะเพราะว่าหอยนางรม ไม่จำเป็นต้องทำให้เขาสุกมากเราก็จะกินความหวาน ร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะเนื่องจากหอยนางรมเนี่ยน้ำเขาเยอะแม่กุ้งจะใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยจะไม่เหมือนหมูไม่เหมือนไก่นะคะ เพราะว่าถ้าใส่ไปก่อนน้ำเขาออกเยอะค่ะ โอ้ย ไฟแรง เอาหอยลงไป คือหอยนางรม <coughs> ไม่ต้องสุกมากเพราะว่า เราต้องการกินความหวานจากหอยนางรมเนาะ ต้องเบา
<coughs> ว่าตาย
เพราะจริงๆกะเพราก็สุกง่าย รสฉุนมากเพื่อน
โอเค
จริงๆมันต้อง โอเค นี่ค่ะกะเพราหอยนางรม แต่ถ้าใครชอบแห้งเนี่ยก็คือใส่หอยเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยแม่กุ้งว่าน้ำหอยจะไม่ออกเยอะขนาดนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ ไปชิมกันค่ะ อันนี้นะคะเพื่อนๆเชฟก้อยเพิ่งมาเฉลยตอนที่แม่กุ้งทำเสร็จว่าจะทำผัดกะเพราหอยนางรมอ่ะเราจะต้องเอาหอยนางรมอ่ะไปหอยนางรมไปลวกก่อนแล้วน้ำจะไม่เป็นแบบน้ำท่วมนี้อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะอย่าทำตาม
สำหรับคนชอบน้ำเยอะ
เออเออแต่ถ้าคนชอบน้ำเยอะๆก็จัดไป
เพราะว่ามีน้ำก็กินกับไอ้ อะไรนะ
ชิม มันก็เป็นน้ำหอย ได้พริกขี้หนูสวนก็เลยผสม
โอเค วันนี้เป็นเมนูพิเศษ เป็นโอ้โหอาหารทะเลเนาะ
ของลุงพันไม่ปรุง
อาหารทะเลเป็นเมนู ผัดกะเพรา
หอยนางรม
หอยนางรมครับผัดกะเพราหอยนางรมแล้วก็ไข่เจียว
ชะอม
ชะอมนะครับ
คงไม่ได้ไม่ได้ตัก
ฝีมือแม่วันนี้เป็นฝีมือของแม่กุ้ง แฮปปี้มัมที่จะ
เพราะว่า จริงๆอ่ะพี่ก้อยเป็นคนทำกับข้าวอร่อยวันนี้เชฟเชฟเจ็บท้องค่ะเชฟเจ็บท้อง
เจ็บปวดท้อง ปวดท้องเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ
พี่รู้สาเหตุ
เพราะ
เนื่องจากตัดผมใหม่ทรงผมใหม่นะครับ
ทรงผมใหม่ เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าพี่ก้อยเราเปลี่ยนไป
เอามือลงดีๆทรงผมใหม่
เลยจะหล่อขึ้นทุกคนทรงผมใหม่หมดเลยนะสามคนที่นั่งเนี่ย
อันนี้ก็เลยเป็น อันนี้ทรงนายร้อยทหารเรือครับ
ค่ะ
อันนี้ทรง
ทรงอะไรไม่รู้ขัดใจลูกสาว
ทรงคือ ทรงคือ
ทรงคือ
ผมเหมือนพิซซ่าเลย
เรียก พิซซ่าพิซซ่าไข่เจียว
อันนี้กำลัง
ทำพิธี
พิถีพิถันในการ
ถ้าพี่ก้อยทำอ่ะอาหารอาจจะพิถีพิถันแม่กุ้งอ่ะสายจวด หอยนางรมค่ะเพื่อนๆหอยนางรมล้วนๆ